โอเค อันนี้คือไมค์ไมค์นะครับ ไมค์เมื่อกี้นะครับ ที่ผมได้ test ไปนะครับ คลิปแรกนะครับ ก็คือเป็นการทดลองนะครับ ก็คือเอาไมค์ห่างตัวนะ ห่างประมาณสัก ฟุต ประมาณสักฟุตหนึ่งฟุตกว่าๆประมาณสักนั้นแล้วกันอาทิตย์ฟุตหนึ่งนะครับ โดยที่มีตัวเนี้ยนะครับ กั้นเอาไว้อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็พูดเข้าไปใช่ไหมครับ ผมก็ได้ test ดูแล้วมันก็เสียงเบานะ เพราะว่าเผื่อแบบจะได้หลากหลายไง บางวันก็อาจจะถ่ายจากมือถือบ้าง บางวันก็อาจจะแบบว่าถ่ายจากคอมบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วแต่พวกความหลากหลายนะ แต่ทีนี้คือ เมื่อกี้คือแบบเรียวมากเลย คือเสื้อนี่คือเสื้อกล้าม แล้วก็ ตรงนี้ก็ขาดอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็แว่นก็ใส่ผมผมก็ไม่ ไม่ได้เซ็ตนะ คืออุบาทนะครับ อุบาท แต่ว่า อันนี้ก็ไม่ดีขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าดีขึ้น ก็คือคลิปเนี่ยก็จะมา test ว่าถ้าเราเอาอันนี้ออกมาใช่ไหม แล้วก็เอาไมค์มาจ่ออย่างเงี้ย ใกล้ๆอ่ะนะครับ แล้วก็เสียงมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผม คิดว่าเสียงอ่ะถ้ามันเบาคนก็ไม่อยากฟังใช่ไหม คือฟังก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เปิดสุดผมเปิด volume ร้อยหนึ่งเลยนะ ในมือถืออ่ะผมทดลองเข้าไปในในช่องตัวเองแล้วก็เปิดคลิปออกมาจาก YouTube ใช่ไหมครับ เสียงร้อยหนึ่งแล้วอ่ะ ก็ เบามากเลยนะครับ ไม่รู้มันทำไมมันเบาไม่รู้เห็นแบบเขาใช้กันอ่ะเขาก็พูดปกติช่องอื่นๆน่ะเสียงมันดังมากเลยนะ หรือว่าไมค์อันนี้มันอาจจะไม่ดี จริงๆอันนี้ตัวสองร้อยกว่าบาทนะครับ คือผมก็มีปัญญาลงทุนแค่นี้ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมอาจจะมือถือผมใช้ตัวนี้นะ เป็น บลูทูธนะผมฟังบลูทูธก็คือเสียงก็ดังอยู่นะ ชัดเจนอยู่ แต่ว่า ซื้อตัวนี้มาไง เสียบกับมือถือก็ ก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็เลยคิดว่าเป็นที่มือถือหรือเปล่า มันอาจจะไม่เข้ากับอุปกรณ์แบบนี้ ผมก็เลยมาต่อกับคอมดู แล้วก็ไปค้นค้นหากล้องนะครับ ค้นค้นหากล้องใน ที่เคยใช้ช่วงโควิดนะครับ ในการสอนนักเรียนอะไรเงี้ย ก็เจอก็เอามา แต่ว่ามันเป็นกล้องแค่เจ็ดร้อยยี่สิบนะ เป็น เอส ดี มันไม่ใช่ ไม่ใช่ หนึ่งพันแปดสิบ ที่เป็น Full เอช ดี นะครับ ก็ ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีว่าคุณภาพภาพเป็นยังไงนะครับ มือถือก็ น่าจะคมกว่านะ แต่ไม่เป็นไร ลองดูลองดูเล่นๆนะครับ เนี่ยผมก็เลยจะมา test อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเอาปากใกล้ๆ เนี่ย ใกล้ๆกับตัวเนี้ย แล้วก็เอาอันนี้ออกมาเลยนะครับ ไม่ได้ใช้มัน เอาทิ้งไป แล้วก็เอามาใกล้ๆอย่างนี้ แต่ภาพก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมเนี่ย ภาพเหมือนกับว่า มีอะไรมาเกะกะหน้าเกะกะตาอย่างนี้ใช่ป่ะ ตั้งไว้อย่างนี้มันจะดูเป็นมืออาชีพนะ แต่ว่ามัน สองร้อยกว่าบาทอะก็ทำใจแล้ว คุณภาพ คือมัน แค่วัสดุมันแค่แบบว่าอุปกรณ์มันสองร้อยกว่าบาทนี่ก็คือถือว่าหมดแล้วนะ ส่วนของคุณภาพเสียงอะ คงเหลือสักสิบบาทมั้งอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยดูดิมัน มีไอ้นี่มีถุงน่องมามีอะไรเนี่ยดูแหล่งเป็นเหล็กอย่างดีนะ เนี่ย สองร้อยกว่าบาทนะครับ เสียงสิบบาท นะครับ คนอื่นก็ใช้กันตัวเป็นพันอะไรเงี้ยนะ แต่อันนี้คือช่องเล็กๆนะ ช่องเล็กๆนะครับ ก็ตังก็ไม่มีหรอก ก็ทำเพื่องานอดิเรกนะ เป็นช่องที่หลากหลายนะครับ อยากทำอะไรก็ทำนะครับ มีเรื่องสัตว์ เรื่อง หนังสือ เรื่องจักรยาน เรื่องคือแบบเบตเตอร์เลตนะครับ ไม่ได้โฟกัสนะ ไม่ได้โฟกัส ก็อยากทำอะนะครับ ก็เลยมา test อีกรอบหนึ่งเนี่ย พูดมาตั้งนานแล้วยังไม่ยังไม่ได้เข้าเป้านะ เป้าคือ test อันนี้ใกล้ปากนะครับ ทั้งมุมนี้แล้วก็มุมนี้ อย่างนี้ได้ไหมอ่ะมุมนี้ก่อนแล้วกัน โอเค อ้าว พูดไปหมดแล้ว ไม่รู้จะ test อะไรอีกแล้วเนี่ย เอ้ยพัดลมเข้ามาเนี่ย มีพัดลม อยู่ห้องพัดลมนะครับ ไม่มีอยู่ห้องแอร์ ห้องพัดลมก็ อาจจะมีเสียงพัดลมเข้ามานะครับ ถ้าอยู่ห้องแอร์คงจะดีกว่านี้เนาะ เสียงเงียบๆใช่ไหม เนี่ย เออ ก็พูดอย่างนี้ไป test ไป แล้วอย่างนี้มันจะมีเสียงน้ำลาย เสียงแบบ ฟัน เสียงอะไรเข้าไหม ถ้าไม่มีตัวนี้ ถ้าไม่มีถุงน่องอ่ะ เออ ดู ลอง ลองดูสามแบบนะ แบบที่หนึ่งคือแบบ เปลือยๆเลย ถุงน่องไม่มีนะครับ อันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้ ผมเรียกว่าถุงน่องแล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นแบบ ถุงน่องอ่ะ เออ โอเค อันที่หนึ่งคือ test แบบนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล เสียงเข้าดีไหมครับ แล้วจะพูดอะไรดีล่ะ พูดไปหมดแล้ว เนี่ยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีเสียง noise noise ที่แบบมาจากฟัน จากปาก จาก อะไรกระทบกันแล้วมันจะเข้าไปนะ มันไม่มีตัวกรองตัวอะไรเสียงใช่ไหม ก็ลองดูแบบนี้ก่อนว่ามันยังไง เนี่ยมีเสียงลมหายใจเข้า เข้าด้วยนะ รู้สึกได้เลย เดี๋ยวผมลองไปฟังจาก YouTube นะว่าใช่หรือเปล่านะ เนี่ยลมหายใจเข้านะ ก็เดี๋ยวลองฟังช่วงนี้ดูนะครับ จะได้ตัดสินใจว่าจะใช้ต่อดีไหมนะ ยังไงต่อดี โอเค อันที่หนึ่งคือแบบนี้ใช่ไหม สองคือ มุมไหนดี มุมนี้แล้วกัน เออ เพราะเห็นมันมี มีรูรูรับเสียงเหมือนกัน หรือว่ามันอาจจะเท่ากันไหม ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ลองดู ตรงนี้ก็มีรูนะ หรือว่ามันรับเสียงได้รอบทิศทาง อย่างนี้ป่ะ รอบทิศทาง เออ อย่างนี้กับอย่างนี้คงเหมือนกันมั้ง งั้นเอา เอาแบบ คือแบบไกลๆอ่ะ แบบไกลๆผมทดลองแล้วใช่ไหม ไม่ work เนี่ยแบบใกล้ๆแบบนี้แล้วกัน เออ แบบใกล้ๆแบบนี้ แล้วก็แบบใกล้ๆแบบ แบบนี้ มันจะกันเสียง เสียงน้ำหาย เออ เสียงหายใจ เสียงน้ำลาย เสียง อะไรอะ เสียงฟัน เสียงลิ้นอะไรได้ป่ะ ก็ลองดูนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ อันนี้ก็เป็นการ test นะ คือถ้า test test ไป test แล้วอาจจะลบคลิป หรืออาจจะไม่ลบก็ได้แล้วแต่ ก็เผื่อมีคนแอบเข้ามาดูอะไรเงี้ย เออ เพราะว่าคลิปที่เราทำไปนะครับ เรา คาดหวังไม่ได้นะ ว่าคลิปไหนมันจะเป็นคลิปแจ้งเกิดของเรานะครับ คลิปไหนมันจะเป็นคลิปที่แบบว่าคนดูถล่มทลายอะไรเงี้ย บางคลิปเราอาจจะแบบทำๆไปนะครับ คนดูอาจจะเป็นล้านวิวก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ป่ะ แต่บางคลิปตั้งใจทำมากใส่สุดฝีมือ แสงสีเสียงครบพร้อม อาจจะมีคนดูแค่หลักร้อยอะไรเงี้ย เออ อันนี้มันก็ จะมองว่ายุติธรรมไหม ไม่มี ไม่มีอะไรที่มันเป๊ะๆหรอกครับ มันไม่ใช่คณิตศาสตร์ครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ในโลกทุกวันนี้ทุกอย่างอะไรเงี้ยมัน อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ ในคลิปนี้อาจจะมีคนดู เป็นพันเป็นหมื่นก็ได้นะ ไม่แน่นอนใช่ไหมครับ เนี่ย นะครับ เศษเสื้อจอห์นนอนเล่น อ่ะไม่ใช่จอห์นเลนนอน <laughs> ก็คืออันนี้ก็เป็นเป็นการ test ใหม่นะ ผมก็พูดไปเรื่อย ผมนั่งตัวเอียงไปนะ โอเค แบบนี้ฮัลโหล แบบมีถุงน่องมันจะช่วย save ช่วยซับเสียงกันได้ดีกว่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัปโหลดคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะไป ลองฟังดูอย่างถี่ถ้วนนะครับ ว่าเสียงมันเข้าดังไหม ไม่ดังยังไงนะครับ แต่คือว่าคงไม่ได้ใช้บ่อยๆ แต่จริงๆคือมันก็พร้อมไง คือเปิดคอมมาแล้วก็ใช้ได้เลยใช่ไหม แต่มือถือเนี่ยมันก็ต้องไปหาที่ตัวขาตั้งอะไรเงี้ยมาตั้ง แล้วก็ เออ มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ก็แค่เอาขาตั้งมาตั้ง ก็จบแล้ว มันคือมือถือสะดวกสุดแล้ว เพราะว่า ทุกนี้เราใช้มือถือใช่ไหม แต่ที่ผมทึ่งนิดนึงก็คือว่า ผมอัพจากมือถือใช่ไหม อัพคลิปจากมือถือนะครับ ขึ้น YouTube Studio อ่ะ มันก็ใช้เวลาประมาณนึงนะครับ แต่ว่าเนี่ยผมอัพคลิปเมื่อกี้ผ่านแลนอะจากคอมอะ คือ ยังหายใจไม่กี่ทีเอง มันก็เสร็จแล้วอะ เออ คลิปอาจจะไม่ แม้ว่าคลิปมันจะสั้นก็จริง แต่ว่าถ้าทำกับมือถือแล้วอะ มันก็ยังใช้เวลาอยู่นะ แต่พอใช้สายแลนแล้วอะ โห ฟึบเลย เร็วมาก ผมก้มหน้ามาหันหน้าไปที อ้าว มันคิดว่า finish แล้ว your video publish นะครับ เรียบร้อย เออ ก็โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะมาเทสดูนะว่า ช่วงที่พูดไมค์แบบไหน เสียงมันดังนะครับ ก่อกัน ยังไงนะครับ แต่ การที่เราจะเล่าอะไรบางอย่าง การถ่ายคลิปอะไรบางอย่าง เอาไมค์ขึ้นมาถืออย่างนี้มันเกะกะตาหน้าตาไปไหม แบบนี้เออ มันก็ อ๋อ แบบนี้ก็ได้นะ แบบเอา เอาลงนิดนึง เออ จะได้เห็นหน้าแบบชัดหน่อยนะ แบบนี้มัน มันบังใช่ป่ะ จริงๆ เอาบังให้หมดทั้งหน้าเลยก็ได้มั้ง ไม่ ไม่ต้องเห็นหน้าผมหรอก แต่ว่า ถ้าถ่ายคลิปแบบไม่ ไม่มีหน้าคน ไม่มีภาพเคลื่อนไหว มีแต่เสียง มันก็อาจจะเป็นอีกฟีลนึงนะ ในการเล่าเรื่องอะไรบางอย่าง นะครับ อันนี้อาจจะไม่เห็นผมสบตาใช่ไหม เพราะว่ากล้องมาอยู่สูงเหลือเกิน ผมก็จ้องแต่ ผมจ้องแต่ตัว ที่เป็นจอไงนะครับ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าอยากให้ ให้สบตามันต้องจ้องตัวข้างบนใช่ป่ะ แต่มันไม่ถนัดไง มันไม่เห็นตัวผมอะไรเงี้ย เออ กล้องมันก็อยู่สูงเลยนะ อยู่บนนู่นเลยนะครับ ขอบ ขอบจอเลยครับ มันไม่เหมือนมือถือใช่ไหมกล้องกับจอมันอยู่ มันอยู่ด้วยกันเลยอยู่ใกล้ๆกัน คือมองที่จอมันก็เหมือนกับมองมองกล้องอะไรเงี้ย อันนี้มันต้องเหลือกตามองข้างบน เงยหน้ามองอะไรเงี้ย ถ้าผมมองจอธรรมดานะครับ มันก็จะเป็นการที่แบบว่าไม่สบตาใช่ไหมครับ เออ นี่ก็เมาน้ำลายกี่นาทีแล้ว เนี่ยผมมองไม่เห็นนะ เพราะผมถอดแว่น ผมสายตาสั้นนะครับ ขวาพันสอง ซ้ายเก้าร้อยนะครับ นี่คือ เออ เนี่ยผมได้เรื่องที่จะมา มาพูด มาเทสละ อ่า เอาลงมาตรงนี้หน่อย คือตอนเด็กเนี่ยผมสายตาก็ไม่สั้นมากเท่าไหร่หรอก <laughs> ก็ ก็มากแหละ แต่ว่าไม่มากถ้าเทียบกับตอนนี้นะ ตอนมอต้นนะครับ ผมสายตาสั้นประมาณสักสามร้อยนะครับ แต่ผมไม่ใส่แว่นนะ สามร้อยถ้าเป็นสมัยนี้ สมัยนี้ร้อย ร้อยหนึ่งเขาก็จับใส่แว่นกันแล้วนะ แต่ว่าสมัยก่อนนะผมเป็นช่วงที่บูลลี่หนักไง สมัยก่อนเนี่ยบูลลี่กันหนักมากเลย ล้อชื่อพ่อชื่อแม่ ล้อเรื่องของสรีระร่างกาย ล้อในเรื่องของการพูด ล้อในเรื่องของ ขนาดใส่แว่นยังล้อเลย ไอ้แว่น ไอ้สีตาอะไรเงี้ย เออ คือเป็นสังคมที่แบบว่าเราโตมา คือผมโตมาในยุคที่แบบว่ามีแต่คนบูลลี่นะ อันนี้มันสร้างความไม่มั่นใจในตัวเองให้กับเด็กในยุคนั้นได้นะ คือเด็กสมัย เด็กสมัยนี้เนี่ย การบูลลี่เนี่ยเป็นการ เป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหม เด็กสมัยนี้ก็จะไม่ถูกบูลลี่เท่าไหร่นะครับ เขาก็จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับ มันหล่อหลอมเข้ามาให้เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจ บางครั้งอาจจะแบบมากเกินไป หรือยังไงก็อันนี้ก็ไม่ก้าวล่วง แต่สมัยผมเนี่ยคือ ถูกบูลลี่นะ เตี้ยบ้าง สูง สูงเกินก็ไม่ดีนะ เป็นไอ้โย่งไอ้เปรตนะ เพื่อนผมสูงร้อยกว่าเป็นนักบาส แม่งก็ยังโดนล้อว่าไอ้เปรต ไอ้โย่ง อะไรเงี้ย บางคนตัวเตี้ยก็ไอ้ ไอ้ ไอ้หลักกิโล ไอ้ตอหม้อ เอ้ย มันสรรหาคำสรรหาอะไรมาบูลลี่กันได้ยังไงวะ ล้อชื่อพ่อชื่อแม่บ้างนะครับ ถ้าชาติกำเนิดก็มีนะ ไอ้ลาวอย่างเงี้ย เออ ทำไม ทำไมต้องไปล้อแบบนั้นนะ เนี่ย โดยเฉพาะคำว่าไอ้ลาวเนี่ยผมเกลียดมากเลยว่า ผมก็เคยโดนเขาล้อผมไม่ลาว ทั้งที่ผมคนปากน้ำนะ สมุทรปราการโดยกำเนิดนะครับ แม่ก็คน แม่คนใต้ พ่อคนปากน้ำ เพื่อนล้อผมว่าผมเป็นไอ้ลาว เออ บอกว่าผมอะชอบกระทำ ชอบกระทำแบบอะไรที่มันแบบว่า ยังไงอะ คือ คือคำว่าลาวเนี่ย ในความหมายของคนแถวปากน้ำเนี่ยเขาคิดอะ เขาจะมองในแง่ลบนะ ซึ่ง ซึ่งผมรู้สึกไม่ดีเลยนะ ที่มาพูดแบบนี้ ซึ่งเอาไปเปรียบเทียบกับลาวอะไรเงี้ย คือผมอะให้ความเคารพแล้วก็รักคนลาว หรือว่าอีสานอะไรเงี้ยมากนะครับ แต่ว่าผมพูดความจริงไง สิ่งที่เพื่อนผมมาล้อผมว่าผมเป็นลาวนะครับ ทั้งที่ผมอะดูหน้าผมดิ จมูกดูสันเป็นคมเนี่ยดูดิ มันล้อผมว่าลาว คือ คือผมไม่ ไม่ ไม่ว่าไม่อะไร ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น แต่ผมแค่รู้สึกไม่ดีว่าทำไมต้องเอาคำว่าลาวเนี่ยมาพูดอย่างนี้ด้วย มันเป็นการที่ไม่เคารพไม่ให้เกียรติกัน แต่สมัยนั้นไม่มีคำว่าให้เกียรติไง มันคือคำว่าบูลลี่เต็มๆเลยนะ สมัยนั้นคือบูลลี่เต็ม ผมโดนล้ออะไรบ้าง เยอะ เยอะไปหมด เริ่มจากครูเนี่ยแหละ ครูนี่ก็ตัวดีเลย มาล้อผม ล้อให้ล้อผมว่าให้ฉายาผมล้อผมด่าผมในห้องเรียนว่า ไอ้ครุฑ <laughs> ไอ้ครุฑ พญาครุฑเลยครับ พญาครุฑ เพราะเขาเห็นผมอะจมูกอะไรแหลมๆเงี้ย มันก็เหมือนกับครุฑเลยเงี้ย แล้วผมก็ไม่ส่งการบ้านนะครับ ทั้งเทอมเลย ไม่ส่งการบ้าน คือคือเขาให้เด็กนักเรียนนั่งกันใช่ไหม นั่งกัน แล้วเขาก็เหมือนกับว่าใครไม่ส่งการบ้าน ก็ให้ยืนขึ้น แล้วเขาจะมี list เนี่ยเป็นแบบตารางช่องๆอ่ะ ว่าการบ้านชิ้นที่หนึ่งอ่าใครไม่ส่งบ้างไม่ส่งบ้าง ชิ้นที่หนึ่งมาปุ๊บ ผมคนแรกเลย การบ้านอะไรสักอย่างหนึ่งอัครพล ไม่ส่งการบ้านยืนขึ้น ผมก็ยืน ชิ้นแรกก็คือมีผมไม่ส่งคนเดียว ชิ้นสองอัครพลเต๊ะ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 ประมาณสามสี่คนก็ยืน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 ไป ก็และอัครพลนี่มีทุกรอบ อัครพลมีทั้งหมดสิบ สิบกว่าชิ้นมั้ง อัครพลทุกชิ้นเลย จนครูเขาอ่านถึงชิ้นสุดท้ายนะ อัครพลนี้แล้วเหรอ ไอ้ครุฑ พูดอย่างเงี้ย เพื่อนก็หัวเราะเฮฮาตบมือ โอ้ ตบมือตบมือตบมือ แต่แล้วมาผมก็ได้ฉายาว่าไอ้ครุฑนะ เป็นชื่อ คือผมชื่อ เอ นะครับ ชื่อ เอ แต่ผมเรียนประถมเนี่ยไม่ ประมาณป สี่ขึ้นไป ชื่อ เอ ก็ถูกลบเลือนหายไปจากวงการ ไม่มี ไม่มีไอ เอ แล้ว มีแต่ไอ้ครุฑนะครับ เวลาไปซื้อ คือมันเป็นการบูลลี่นะ มันไม่ใช่การตั้งเพื่อความชื่นชมชื่อเท่อะไรเงี้ย เวลาผมไปซื้อขนมที่โรงเรียนประถมอะ โรงเรียนเดิมเนี่ยที่ครูบูลลี่ผมอะนะ คนขายเขาก็ล้อผมเรียกผมว่าไอ้เหี่ยว ไอ้เหี่ยว คือหน้าผมมันดู จมูกมันแบบว่าแหลมๆเงี้ย ครุฑ ไอ้ คือมันไม่ใช่คำชมว่าเหี่ยวนี่คือแบบโอ้โหสายตาดี เท่ อะไรเหยี่ยวบน เหยี่ยวบนธงชาติอเมริกาเนี่ยไม่ใช่นะครับ เหยี่ยวคือ แบบหน้าแหลมๆอะไรเงี้ย ไอ้ ไอ้เด็กหน้าแหลมแบบหน้าประจวดหรืออะไรเงี้ย ประมาณ ประมาณแบบเนี้ยครับ ก็คือผมก็จะบูลลี่ตั้งแต่เด็ก แล้วพอมามต้นนะครับ ผมสายตาสั้นไง แล้วผมก็คิดว่าเออเราก็คิดได้นะ คือผมนั่งหน้าสุดแล้วอะก็ยังไม่เห็นกระดานนะ สามร้อยไม่เห็นกระดานนะครับ ผมก็คิดว่าเออไปบอกพ่อดีกว่าว่าใส่แว่น เพราะพ่อผมอะสั้น สองพัน นะครับ สองพัน สายตาสั้น สองพัน เป็นกรรมพันธุ์มาถึงผมนะครับ สั้น หนึ่งพันสองร้อย ตอนนี้นะครับ แต่ตอนนั้นประมาณ สามร้อย มประมาณมหนึ่งนะครับ ผมก็คิดว่าเออผมนั่งหน้าสุดแล้วนะ ยังไม่เห็นกระดานเลย เวลาผมทำงานผมต้องคอยมองเพื่อน จดลอกเพื่อน จนครูเขาก็ด่าผมว่าไปลอกเพื่อนทำไมไม่ดูกระดาน ผมผมบอกผมไม่เห็นครับ เขาก็ว่าผมให้ผมไปตัดแว่น แต่ผมก็กำลังจะไปบอกพ่อให้ตัดแว่นใช่ไหม แต่ช่วงนั้นเนี่ยในห้องผมไม่มีคนใส่แว่นอยู่คนหนึ่งไง ไอ้แว่นไง จริงๆเขาชื่อ ชื่อ อ่า ชื่อ ชื่อปอปาอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่บอกแล้วกัน แต่เพื่อนไม่เคยพูดชื่อเขาเลย เพื่อนล้อแต่ไอ้แว่น ไอ้แว่น ไอ้สีตา บางทีมีก็มีเด็กไปเพื่อนอ่ะไปเอาไปถอดแว่นมันออกมา แล้วก็มาใส่มาล้ออะไรเงี้ย แล้วก็บางทีก็บางคนก็เอาน้ำไปสาดโดนหน้ามันเข้าแว่น แล้วแว่นจะมัวๆใช่ไหมมันก็มองไม่เห็นมันต้องถอดมาเช็ดเช็ดเช็ดพอเช็ดแห้งใส่ปุ๊บมันก็เอาน้ำมาสาดอีกอะไรเงี้ยคือมัน มันเป็นสิ่งที่มันแบบสนุกสนานกันนะมั้งสมัยเด็กๆอะไรเงี้ยเออมีเรื่องหนึ่งก็คือคนที่เป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเงี้ยก็จะโดนล้อโดนบูลลี่เยอะนะครับจะมีเพื่อนชอบไปเตะตูดมันไปจับตูดมันไปจับของของมันอะไรเงี้ยเออคือแบบเป็นยุคของการบูลลี่จริงๆยุคเก้าสิบที่ผมโตมานะอันนี้คือผมเหมารวมได้ไหมเพราะว่าผมเจอแบบนี้มาไงผมไม่รู้ที่อื่นอาจจะโลกสวยอาจจะเดินในทุ่งลาเวนเดอร์ก็ได้อาจจะไม่มีแบบนี้ใช่ไหมแต่ผมโตมาแบบเนี้ยนะครับผมก็เลยเฮียกูไม่กูไม่ใส่แว่นดีกว่าผมก็เลยโล่งๆเงี้ยแล้วใส่แว่นเนี่ยมันไม่ถนัดคือเวลาต่อยกันเงี้ยนะครับเราก็เสียเปรียบเลยใส่แว่นเนี่ยมันต่อยมาโดนแว่นแตกเขานองเขาในเวลาวิ่งหนีนะครับวิ่งหนีคนที่ไล่ตีเรานะครับที่ตลาดปากน้ำอะไรเงี้ยใส่แว่นมันก็วิ่งลำบากคือไม่ต้องคือคุณใส่แว่นไปแล้วเนี่ยคุณไปเดินแถวคลองเน่าอ่ะไอคนที่มันนั่งอยู่เด็กอีกโรงเรียนหนึ่งอ่ะมันเห็นอ่ะมันก็จะไถตังค์คุณแล้วไอ้นี่แม่งใส่แว่นเว้ยแม่งเด็กเรียนแม่งต้องแม่งไม่เก๋าหรอกไม่สู้ผมก็เลยไม่ใส่แว่นเลยนะครับแล้วผมก็ประพฤติตัวแบบว่าไม่สนโลกอะไรเงี้ยแล้วสายตาผมก็สั้นลงมาเรื่อยๆไงสั้นสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยจนมามมปลายห้าร้อยกว่ามปลายนี่คือแย่มากเลยสายตาสั้นห้าร้อยคือมองหน้าคนแทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วอะเบอร์เบอร์แล้วลายๆแล้วนะผมก็แต่ว่าผมไปอยู่สุรินทร์นะมปลายอะเป็นสังคมที่สวยงามมากนะครับสุรินทร์นี่คือผู้คนนี่ดีมากเพื่อนผมดีทุกคนไม่มีการบูลลี่นะไม่มีอะไรเลยคือแตกต่างจากปากน้ำโดยสิ้นเชิงนะเหมือนผมไปอยู่สวรรค์เลยผมก็เลยไปบอกพ่อให้พาตัดแว่นห้าร้อยหมอตกใจเลยว่าโอ้คุณอยู่มาได้ไงเนี่ยสายตาสั้นห้าร้อยแล้วคุณไม่ดูแลลูกคุณอับดาพ่อกูอีกแล้วมึงอีกเป็นเด็กทำไมปล่อยให้สั้นห้าร้อยแล้วอ่านหนังสือยังไงทำงานอะไรยังไงก็ต้องหยีตาเงี้ยพอหยีตาพออะไรเงี้ยมันก็ยิ่งสั้นไปใหญ่ใช่ไหมเนี่ยคือที่มานะครับแล้วตอนนี้ผมไม่ได้ใส่แว่นไงแต่จริงผมใส่คอนแทคเลนส์นะครับคอนแทคเลนส์เพราะว่ามันมันคล่องตัวใส่แว่นมันไม่คล่องดูดิแว่นหนาตึบขนาดนี้ใส่ไปได้ไงออกไปข้างนอกก็คือคนมันโตมาแบบนี้ไงมีคนบูลลี่มันก็ขาดความมั่นใจไงผมไม่ไม่ใส่แว่นออกจากบ้านเด็ดขาดนะผมผมไม่เอาเลยผมไม่ใส่คอนแทคเลนส์นะใส่มายี่สิบปีกว่าปีแล้วใส่มาตั้งแต่ปีสี่หกสี่เจ็ดอะไรเงี้ยเนี่ยหกเจ็ดแล้วยี่สิบปีพอดีไม่เคยมีปัญหาเรื่องคอนแทคเลนส์เลยดีงามมากนะครับดีดีดีแต่แว่นแว่นนี่คือใส่ตอนอยู่ที่บ้านให้สายตามันพักบ้างให้ออกซิเจนมันเข้ามาที่สายตาที่ดวงตาเราให้มันการผ่อนคลายนะครับใส่เลนส์นี่มันทำให้ตาเราทำงานหนักนะมันกดทับสายตาเราผมก็อาศัยแบบเนี่ยนี่ผมก็เลยหยีตาบ่อยถ้าคุณเห็นผมหยีตาก็คือเหตุผลนี้ครับสายตาสั้นแล้วไม่เท่าอีกนะขวาพันสองซ้ายเก้าร้อยและเอียงอีกนะเพราะว่านอนอ่านหนังสือการ์ตูนนะครับ เล่นเกม คือผมอ่านหนังสือการ์ตูนเยอะ เล่นเกมเยอะ ไม่เท่ากับกรรมพันธุ์นะ กรรมพันธุ์มีผลมากกว่านะครับ ลูกผมสองคนก็เลยสั้นเลยไง แล้วเมียผมก็ใส่สั้นอีก ก็เอาไปกันใหญ่เลยครับ ผมก็เลยให้ลูกผมใส่ตั้งแต่ประถมอนุบาลเนี่ย ใส่ใส่ไปเลยลูก ไม่ได้ แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่มีใครมาบูลลี่หรือไง มันยิ่งสาวแว่นน่ะน่ารักนะ ใช่ไหม สาวผู้หญิงใส่แว่นน่ะ ผู้หญิงผู้หญิงธรรมดานะ คนผู้หญิงคนหนึ่งนะ ไม่ใส่แว่น น่ารักน่ารักใช่ไหม ก็แบบหนึ่งนะ พอใส่แว่นไปแล้วเนี่ยปุ๊บ มันมาเลยนะ เอาใหม่ไหม สาวธรรมดาคนหนึ่งนะ น่ารักน่ารักขาวๆ ตัวเล็กๆอะไรเงี้ย ไม่ใส่แว่น ก็น่ารักเลยนะ แต่ว่าพอแว่นใส่เข้าไปปุ๊บ คนเดิมนะ อุ้ย น่ารัก เนี่ยอะไรครับ น่ารักกว่าเดิมแบบขึ้นมาเลยอ่ะ เหมือนกับฟันเหล็กอ่ะ สาวธรรมดาก็น่ารักอยู่แล้วไง พอใส่ฟันเหล็กไปปุ๊บ โอ้โห น่ารักขึ้นมาอีกสิบเท่าร้อยเท่า ยิ่งใส่แว่นอีกนะ ปุ๊บ อื้อหือ สาวใส่ฟันเหล็กใส่แว่นอะไรเงี้ย ใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันค่านิยมเป็นแบบนี้ไง แล้วผู้ชายใส่แว่นอ่ะ โอ้โห ป้าเกาหลีนะครับ ยิ่งยิ่งขาวๆนะ ยิ่งคุณขาวๆแล้วคุณใส่แว่นอ่ะ โอ้ คุณหล่อเป็นไรเลยนะครับ เออ มัน มันผิดกันไหม ดูดิ แล้วผมโตมายุคเหี้ยอะไรวะเนี่ย เออ เอ้ย โทษทีมีคำหยาบไม่เป็นไร เพราะคุณคงจะโตแล้วแหละ ไม่ใช่เด็กสิบสองสิบสามนะ อายุคงจะเยอะแล้ว ฟังได้ไม่เป็นไร เฮ้ย นี่ผมก็พูดมานานแล้วนะ ผมจะไปเทสไมค์ดูนะครับ ว่ามันมีหลายอย่างที่ผมได้บอกไประยะใกล้ระยะไกล เป็นไงนะ เดี๋ยวผมจะปิดแล้วนะ ปิดไงวะเนี่ย แม่งมองไม่เห็นปุ่มว่ะ เฮ้ย ดีปุ่มมันสีแดงมันเห็นอยู่ โอเค Akaram 15 สวัสดี เอ้ย อย่าเพิ่งเนี่ย ผมไม่เคยพูดเลยนะ ผมไม่เคยได้พูดนะว่ากดไลค์กด subscribe ด้วยนะ มัน แต่พูดก็ดีใช่ไหม ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ Akaram สิบห้า สวัสดีครับ